โอ้แหเดียว เต็มแหแล้ว <laughs> ออกแค่นี้แล้ว ผม นี่แหเดียวครับ โอ้ได้เกือบโลเลยนี่ถึงบ่ ถึงแล้วเนาะ น่าจะประมาณครึ่งโลนะครับ
โลอยู่
ถึงโลอยู่เนาะ แหเดียวนะครับนี่ ตาแกบอกว่า1 กิโลอยู่นะครับ แต่มันตัวเล็กนะครับเป็นปลาอีไทยนะครับผมมีตัวใหญ่บ้างนี่ตัวนี้ไข่เต็มท้องนะครับเนี่ยมีไข่นะครับ เขาทายอยู่นี่เดี๋ยวโลนึงอยู่นี่สำนอง ครับ ตอนนี้ปลากระสูบนะครับปลากระสูบเนี่ย ปลากระสูบนะครับ เป็นปลาห้วยนะครับอันนี้ปลาอีไทย ปลาอีไทย สวัสดีครับผม วันนี้พบกับช่างทำนานนะครับวันนี้ครับมาชมบรรยากาศนะครับเปิดฝายวันแรกนะครับเป็นฝายห้วยคล้านะครับผมอยู่ที่บ้านสะบานตำบลสำโรงตาเจ็นอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม เป็นห้วยคล้านะครับ ขนาดใหญ่นะครับก็เปิดฝายวันแรกเลยนะครับผมก็มีประชาชนนะครับพี่น้อง บ้านเรานะครับมา ทอดแหนะครับมาจับปลากันเยอะๆนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับโอ้ เดี๋ยวไรป่ะครับคุณยาย
พอได้ต้มละบ่ค่อยถือของเขาครับ
โอ้ อันนี้เป็นปลาอีไทยเนาะส่วนมากเป็นปลาห้วยบ้านเรานะครับปลาเยอะนะครับเนี่ย ประมาณ 2-3 โลอยู่นะครับ พอได้กินครับ ดูเจ้าอื่นนะครับ มันจะมีพวก หญ้านะครับขึ้นเต็มเลยนะครับมันก็กำลังฟันหญ้านะครับ เพื่อที่จะเปิดทางน้ำแล้วก็หาปลานะครับผม เรามาดูด้านล่างนะครับบรรยากาศด้านล่าง น้ำล้นนะครับน้ำล้น เปิดประตูเดียวนะครับเปิดประตูกลางประตูเดียวเรามาดูเจ้านี้นะครับ โอ้เจ้านี้ได้เยอะเลยครับผม เป็นปลาอีไทยนะครับเป็นปลาห้วยปลาอีไทย ครับผม ได้เยอะนะครับ อ๋อตอนนี้จะเป็น ปลากระโดดนะครับ เขาทำเป็นที่ให้ส่งปลากระโดดนะครับผมเนี่ยนะครับ ฝายเพิ่งเปิดวันแรกนะครับประมาณ3 โมงเช้าปลาก็เริ่มทยอยมานะครับ วันนี้คาดว่าปลาจะยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า เห็น ทีมงานบอกว่า ปลายังไม่มานะครับก็น่าจะประมาณช่วงเย็นๆนะครับผมปลาถึงจะเริ่มเข้านะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับ
เฮ้ยปลาอยู่
ได้ปะครับ
ก็ได้แน่
ได้แน่เนาะปลาใหญ่ปลาในเขาไว้เนาะ
บ่ งานก็มีครับ
ครับไอ้บักปลาอีสบปลายังบนเขาบอนมา
ผม ตัวฟัง
โอ้พี่ไก่ปลาสบายปลายังมาหลายเด้ปลาปึงปลายัง
ที่การสบาย
ครับ
ไปได้
หอมเป็นปลาห่วยธรรมดาเนาะ ปลาไอ้ใหญ่บอนมา
ก็แล้ว
ปีที่แล้วนะครับผมก็จะมีปลาถวายปลาจระเม็ดนะครับมันหลุดมานะครับ ปลานิลตัวใหญ่นะครับแต่ปีนี้ยังไม่มานะครับ แสดงว่ายังไม่ขึ้นเนาะน่าจะเป็นรออีกวันสองวันนะครับถึงจะเริ่มขึ้นนะครับ รอชมนะครับก็จะได้ไหมนะครับ
โต แล้วก็ เก่งปลา
ครับ ระหว่างที่เขาเอาขึ้นนะครับเรามาชมปลาเขานะครับเขา ห้อยไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลานะครับ โอ้เราได้ไล่เลยเนี่ย อ๋อส่วนมากก็จะเป็นปลาห้วยนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ เป็นปลาห้วยนะครับปลาห้วย มันติดหินบ่ ติดหินบ่ครับแล้วจะไหนหิน มันเกาะนะครับเกาะเอาขึ้นยาก มันเป็นหินเป็น เศษอิฐเศษหินนะครับ โอ้นะ เหลือเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวไปรอชมครับ เดี๋ยวไลฟ์ของเราอยู่เนี่ย
ไหน
นี่
ว่าได้มัน ก็ว่าดู
เอาชมครับ
เป็นหน้ามาถ่ายภาพเด้อ
<laughs>
ภาพว่ามันว่ามัน
มานบ่นี่ถ่ายคลิปให้อยู่นี่
ถ่ายภาพ
เส้นแหเส้นแห โอ้นี่ครับได้เยอะอยู่นะครับ
แนวแรง
อ๋อครับผม แหเดียวครับ <laughs> โอ้นี่
แนวแรง
เป็นปลา อีไทยเนาะปลาอีไทย <laughs> อ๋อแหเดียวครับผม อ๋อนี่แหเดียวครับ โอ้ได้เกือบโลเลยนี่ถึงบ่ บ่ถึงแล้วเนาะ น่าจะประมาณครึ่งโลนะครับ
โลอยู่
ถึงโลอยู่เนาะ แหเดียวนะครับนี่ ตาจะบอกว่า1 กิโลอยู่นะครับ แต่มันตัวเล็กนะครับเป็นปลาอีไทยนะครับผมมีตัวใหญ่บ้างนี่ตัวนี้ไข่เต็มท้องนะครับเนี่ยมีไข่นะครับตัวนี้ เยอะๆอยู่ครับแห
แหมันข้างกันแนวบ่ข้างก็สิถืออยู่ดอก
เดียว มันไอติดมันติดไอหินบ่
มันติดตะหม้อ
อ๋อมันมีตอหม้อด้านล่างนะครับ ถ้าไม่ติดตอหม้อจะได้เยอะกว่านี้นะครับแกบอกงั้น
มันข้างอยู่ทึ่ง
มันค้าง โอ้มันไปมันบกเขาลองพอดีมันค้างเนาะ
ๆมัน
โอ้ขนาดค้างนี่สำนีนะครับถือว่าได้เยอะนะครับ
หมุน
ครับผม ฝั่งนี้ชาวบ้านก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเอาปอดเนาะเอินปอด เอาปอดออกนะครับเพราะน้ำมันไม่ไหลนะครับมันตันน้ำตันทางน้ำนะครับ ได้เยอะนะครับเนี่ย
อะไรไป
โอ้ได้เยอะนะครับ มันเป็นหญ้านะครับหญ้า ตรงนี้มันจะเป็นแพเลยนะครับมันต้องใช้มีดตัดออกเรื่อยๆนะครับ
น้อยมันต้องมายื่นฟังยื่นเขาเกี่ยวคอหัน
โอ้เมื่อกี้ปลาบึกมาแล้วครับเห็นแล้วนะครับตัวใหญ่เลยนะครับ
ดูในน้ำดูในน้ำ
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่แต่มันอยู่ตรงน้ำแรงนะครับปลาใหญ่เริ่มเข้าแล้วนะครับ เป็นปลาบึกใช่ไหมปลาบึกปลาสวายเนาะปลาบึกปลาสวายนะครับ เขาบอกว่าปลาบึกปลาสวายนะครับเห็นแล้วนะครับ รอดูครับ มาแรกนี่นะซุ่มตกปลาอยู่นะห้าละอุ้ยนะครับเห็นแล้วครับเป็นปลาบึกนะครับตัวใหญ่เลยนะครับ รอชมครับ มันจะว่ายเข้ามานะครับเห็นเป็นตัวเลยนะครับนั่นนะครับ เห็นเป็นตัวเลยนะครับเห็นอยู่ในเป็นเงาดำๆในน้ำเลยนะครับตัวใหญ่เลย คือรอจังหวะนะครับแล้วก็จะหว่านแล้วตัวใหญ่นะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะเราจะเดิน <laughs> แค่เดียวครับ เป็นปุ่มนะครับ รอชมครับเยอะนะครับ นี่เขาคุยเรื่องแบบนี้ โอ้เยอะนะครับเนี่ย มันมีตัวใหญ่นะครับ ปุ่มมาเลยเนี่ยมาเลย
ว่าได้เลยเฮ็ดแบบนี้ว่าเลย ยังเฮ็ดอะไร
เฮ้ยไปนี่ไปเสียเปรียบมู
เฮ็ดเอาเปรียบหมู
เอาเปรียบมูหมด ท่านชมครับ เอาเปรียบมูสิ แหเดียวครับผมโอ้ยนะครับ มีแต่ปลาอีไทยเนาะเดี๋ยวโลนึงวะนี่
มันโลดเลย
ครับนี่ประมาณโลหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับตัวมันใหญ่นะครับ ปลาอีไทยนะครับไข่เต็มท้องเลยนะครับเนี่ย ไข่นะครับ นี่จะเป็นปลาขาวนะครับ วันละหมานครับแหเดียวเลยเนี่ย ปลาใหญ่บเขาเนาะปลาใหญ่เขานี่เป็นตาตึกมวนเนาะครับเนาะ
ครับ
มันเริ่มเขาได้เห็นคนมามันเห็นไอ้ปลา อะไรเหรอ
ปลาบึกบ่
ปลาบึกมาแล้วครับบึกขึ้นมาละ รอชมครับปลาบึกปลาใหญ่สิเขาบอลนะครับเนาะ
บ่ได้ขายครับ
คันไปไทยเขาขายโลจะบาทสักเนี่ย
โอ้ผมบ่เคยได้ขายผมเคยเดียวครับมาหาบ่เคยได้ขายเดียว
เห็น ไอ้เราขายโลละ80 บาทบ้างเสา ครับผม ก็เป็นปลาอีไทยนะครับโลละ80 บาทนะครับ ผัดปลาขาวนี่50นะครับปลาขาว50อีไทยนี่80นะครับ น้ำมันแรงนะครับเวลาหว่านต้องระวังนะครับ ต้องผูกเชือกไว้ถ้าไม่ผูกไว้มันจะดึงทั้งคนทั้งแหลงเลยนะครับ อันตรายมากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเปิดอีกประตูหนึ่งนะครับจะเปิด2ประตูนะครับผมกำลังจะเริ่มเปิดนะครับ แต่ว่า ได้ของหมออยู่เลย โอ้เยอะอยู่นะครับผมหมานอยู่นะครับ ก็มีตัวใหญ่เลยนะครับผม ได้อยู่นี่เกือบโลอยู่นี่
ตามสบาย
ตามนะครับ <laughs> โอ้ เนี่ยได้ประมาณกิโลหน่อยๆนะครับ
ข้างล่างนั่นเนี่ย
หมานอยู่ครับเนี่ยหมานอยู่ <laughs> ใครมีแหนอนมีหมานทุกคนนะ
มันบ่หันเฮ็ดให้เพิ่น
บ่หันลงดอกครับผมเคยวานอยู่มันดึงไปเลยนะแต่คนบ่เคยเห็นโอ้อันตราย อันตรายนะครับถ้าคนไม่เคยไม่ชำนาญนี้
บ่สำนัก
ไม่ได้นะครับผมเคยหว่านครั้งหนึ่งมันดึงทั้งคนทั้งแหเลยนะครับ ครับผมกำลังเปิดประตูที่2ครับ ห้วยคล้านะครับห้วยคล้า บ้านสระบานตำบลสำโรงตาเจ็นอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เปิด2ประตูเลยนะครับ เมื่อกี้มีปลา ไอ้ปลาบึกนะครับปลาบึกปลาสวายตัวใหญ่นะครับเข้ามาแล้วนะครับ คนเห็นแล้วนะครับแต่ยังมีคนได้นะครับเพราะน้ำมันยังแรงอยู่นะครับผม ปลาใหญ่ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็ชมนะครับโอ้น้ำแรงจริงๆนะครับ ฝั่งนู้นน้ำขาดฝั่งนู้นขาดนะครับ ฝั่งนู้นขาดนะครับ โอ้ เซียนตูนะครับเซียนตูนี่วานแหงามดี ตอนนี้ก็เวลา 14:34นะครับ เกือบบ่าย 3แล้วนะครับ บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศเปิดฝายนะครับเปิดฝายน้ำล้น กำลังคึกคืนนะครับ เขาที่เปิดได้ครับเดี๋ยวระวังเด้อ <laughs> โอ้ยเอาทำมาเงาๆอยู่แล้ว เอาเงาๆอยู่แล้วตามป้าอยู่แล้วเอาตามป้าปลามันตัวเงาเนาะ <laughs> วานเงาๆนะ <laughs> ว้ายคือมีเส้นตัวเส้นตัว <laughs> เส้นตัวไว้ไม่ได้นะครับมาดูนะครับ โอ้เสือไหนใครเนี่ย <laughs> ไม่มีนะครับเขาปิดประตูน้ำชั่วคราวนะครับเพื่อจะเปิดใหม่นะครับผม เมื่อกี้ปิดน้ำชั่วคราวนะครับเพื่อที่จะเอาผักออกนะครับไม่งั้นมันไม่ออกนะครับมันดูดมันดันกันนะครับ อันนี้จะ ตัดออกเป็นท่อนๆก่อนนะครับเพื่อจะไล่ ไอ้เพิกไล่ปอดออกนะครับ มันเหลือเยอะเลยนะครับเป็นเกาะเลยนะครับต้องเคลียร์ทั้งหมดเลยนะครับ หนาขนาดไหนคิดดูนะครับลงไปยืนได้นะครับยืนได้เลย ไม่จมนะครับ เป็นแพขนาดใหญ่นะครับปลูกผักเนาะ ปลูกผักได้เลยเนี่ย ลงไปยืนได้เลยนะครับ โดดลงไปเลยนะครับเนี่ยไม่จมนะครับเนี่ย เดินได้สบายนะครับไม่ช้าละ เดินบนน้ำ วิชาตัวเบานะครับ เดินบนน้ำได้เลย <laughs> นะครับต้องเอาเกี่ยวนะครับ สับออกนะครับมีดสับออก เป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ ก็เป็นการร่วมแรงใจของกรรมการหมู่บ้านนะครับผม ถ้าไม่เอาออกมันก็จะตันอย่างนี้ตลอดไปนะครับแล้วทำให้ห้วยมันตื้นเขินนะครับเราต้องตัดมันออกนะครับ ถ้า คนชอบก็โจมปลาเนาะมาเอาแหเอาอย่างมาโจมมาเนาะ โจมเอา
ตอนนี้เธอก็โทษ
โอ้บาทนี้ครับ โอ้อันนี้ สุดๆครับเนี่ย แหเดียวครับเห็นผลเลย โอ้แต่นี่มาตรฐานแห่งตัวนี้ นะครับ
ป้ามันเหลือแค่เดียวคุณว่า
นะครับ3 โลมันด้วยนี่แหเดียวเนี่ย จังหวะไอเขา ปิดไฟครับจังหวะเขาปิดนะครับบนตามทางนี้นะครับ น้ำมันค่อยพอดีนะครับจังหวะพอดีนะครับ โอ้แหเดียว เต็มแหเลย <laughs> ออกแค่นี้แล้ว มันครับผม ครับผมสำหรับคลิปพามาชมบรรยากาศนะครับการเปิดฝายห้วยค้านะครับผมอยู่ที่บ้านสะบานนะครับตำบลสำโรงตาเจ็นอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe นะครับสวัสดีครับ
เปิดน้ำก่อนมันเลย